ตรงนี้คือข้างหลัง HAPPYLAND นะ หลายคนยังไม่รู้นะว่าเขามีคิวรถตู้ไปต่างจังหวัดด้วยนะ เนี่ยเริ่มจากคิวแรกตรงนี้นะครับ ปลายทางก็คือบางนา สถานี HAPPYLAND แอร์พอร์ตเรลลิงก์อ่อนนุช ซีคอนพาราไดซ์อุดมสุขเซ็นทรัลบางนานะครับ ก็สถานีที่1นะ สถานีที่2ปลายทางพัทยานะครับ ออก 7 โมงถึง 18 นาฬิกานะครับสถานี HAPPYLAND ชลบุรีหนองมนศรีราชาแหลมฉบังพัทยาท่าเรือบางบริยายนะผมตรงนี้ เรื่องนี้ก็สายใต้นะ HAPPYLAND นางเลิ้งสะพานขาวราชดำเนินสะพานพระราม8ปิ่นเกล้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าตลิ่งชันนะสถานีที่3นะสถานีที่ก็ร่มเกล้านะสถานี HAPPYLAND วัดศรีบุญเรืองโฮมโปรสุขา3พาซิโอโรงเรียนน้อมจิต โรงเรียนเตรียมน้อมและซอยมิตรทีนเอื้ออาทรตลาดเกรียงไกรนะที่5ก็ร่มเกล้านะเนี่ยสีบนเรือนโฮมโปรรูปไปถึงร่มเกล้าตลาดเกรียงไกรเหมือนกันนะครับผม และตรงนี้ก็จะเป็น คิว2แถวต่อนะครับ2แถวก็เดอะมอลล์บางกะปิมิติน สุขา3นะครับแล้วก็ไปโซนข้างหลังก็มีนะครับผม นี่คือ2แถวนะครับผม ก็จะมีไปเดอะมอลล์บางกะปิโน่นนี่นี่นั่นนี่ฝรั่งก็ขึ้น2แถวด้วยเหมือนกันนะ ตรงนี้ เนี่ย ซึ่งบริการขนส่งนะครับผมเนี่ย นี่คือ2แถวนะครับผม นี่ฝรั่ง นี่ เนี่ยครับคิวรถหลัง HAPPYLAND นั่นเอง และที่สำคัญคนที่จะไปพัทยาก็มาขึ้นรถได้นะตรงนี้ไม่ต้องไปถึงหมอชิดนะมาที่ HAPPYLAND เนี่ยก็มีรถไปถึงพัทยาเลยนะครับ และไปขนส่งด้วยก็มีนะจนตรงสายใต้ก็มีนะมานะ มาขึ้นรถตู้ที่นี่ได้สบายเลย ซึ่งซื้อตั๋วก็ตามเนี่ยในซุ้มตรงนี้แหละครับผมซื้อตั๋วแต่ละที่นะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย